ปลูกข้าวเจอโรคนี้ เป็นแล้วจนทันทีนะครับ นั่นคือโรคเน่าคอรวงนั่นเองครับโรคนี้ห้ามเป็นเป็นอันขาด ถ้าจะเป็นก็ต้องเป็นให้น้อยที่สุด หรือว่าป้องกันไว้ให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถแพร่กระจายได้ภายใน สาม วันไปทั้งทุ่ง จากที่จะได้ไร่ละเกวียนจะเหลือเพียง สามร้อย สองร้อย หรือไม่ถึง สี่ร้อย กิโลต่อไร่นะครับ โดยสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ จะเกิดจากสภาวะอากาศที่แปรปรวน ความชื้นสูง และเอาเชื้อราไม่อยู่นะครับ พวกโรคใบไหม้ใบจุดต่างๆ โดยเฉพาะใบไหม้นะครับจะเข้าคอรวงได้ กลายเป็นเน่าคอรวงนะครับ และจะเป็นทุกรอบในการปลูกนาข้าว ไม่ว่าที่ใดก็ที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นตัวนี้ต้องป้องกันตลอดวิธีป้องกันและรักษานะครับโรคนี้นะครับจะให้เริ่มใช้โดยใช้ตัวไตไซคาโซ แต่ว่าถ้าอากาศแปรปรวน และอยู่ในสภาวะที่ความชื้นสูง และระบาดรุนแรง ผมจะแนะนำให้ใช้ไตไซคาโซบวกไพลาโคสโตบิน เพื่อใช้ในการรักษาและก็ยับยั้งโรคนี้ครับยาที่แนะนำในการรักษาและป้องกัน จะแนะนำเป็นตัวชุดล้างโรคชุดล้างโรคจะประกอบด้วยยาล้างเชื้อ หรือว่าน็อกเชื้อนั่นเองครับชื่อว่าวันเวตัวที่ สอง จะเป็นสโตเลนตัวนี้จะเป็นยาไพลาโคสโตบิน เป็นสูตรพิเศษมียาหลายตัวอยู่ในนั้น และตัวที่ สาม จะเป็นตัวนูตามิกจะมีพวกสังกะสี การปรับสภาพน้ำและธาตุรองธาตุเสริมต่างๆ เพื่อช่วยในการฟื้นตัวและปรับสภาพพืชเวลาอากาศแปรปรวนครับและอย่าลืมนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามชัดเจนการเกษตร เพื่อทราบความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเกษตรขอบคุณมากครับ